Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ ที่โครงการ Residence SK 65 นะครับ อยู่ใจกลางเอกมัยนี้เลยนะครับ โครงการ Residence SK 65 นะครับ อยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า เอกมัยนะครับ โครงการจะมี สาม ชั้นนะครับ หนึ่ง ชั้นดาดฟ้านะครับ พื้นที่ใช้สอย หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ มี สาม หลัง ตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายคือหลังนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นหลังริมนะครับ จะบอกว่าบ้านนี้ถ้าใครชอบบ้านสไตล์หินอ่อน modern modern นะครับทุกคนต้องชอบแน่ๆครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะครับ บ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้เด้งเลย แล้วก็สามารถจอดรถนะครับ สามคันนะครับ เป็นสไตล์หินอ่อนนะครับ ขาวๆตัดกับสีไม้นะครับ
Audio Jungle.
และจะขาดไม่ได้เลยนะครับ อ่า บ้านนะครับจะต้องมีสระว่ายน้ำนะครับ เป็นพูลวิลล่านะครับ ยาวประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ กว้าง สาม เมตร น่าอยู่มากนะครับ ประตูนะครับ เป็นธีมลายลายทางแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นประตูไม้แท้นะครับภายในบ้านนะครับจะมีลิฟต์นะครับ ขึ้นตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นดาดฟ้าเลยนะครับ เป็นบ้านแนวสไตล์ modern luxury นะครับ พื้นเป็นพื้นหินอ่อนอ่า เป็นบ้านกระจกเยอะนะครับ ประตูสำหรับออกสระว่ายน้ำสามารถเปิดได้ทุกบานเลยนะครับ มีสเต็ปลงไปในสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ร่มรื่นมากครับ นี่เป็นส่วนโถงรับแขกนะครับ ที่ใช้ดูทีวีนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีลิฟต์นะครับ ยี่ห้อ C-Base นะครับ เป็นลิฟต์ส่วนบุคคล อ่าโหเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นลิฟต์ด้วยนะครับ แต่ระหว่างนั้นผมจะพาทุกคนเดินขึ้นชั้นสองก่อนนะครับ โถงบันไดหรูหรามากเลยครับ พื้นเป็นพื้นหินอ่อน ไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ เพราะมีการทำสเต็ปนูนขึ้นมาแล้วนะครับ ภายในบ้านนะครับจะมี สี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำนะครับ ห้อง master จะอยู่ชั้นสามนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสอง พาไปดูห้องแรกก่อนนะครับ โอ้โห โถงกลางหรูมาก มองเห็นสมาชิกข้างล่างหมดเลยนะครับ มาดูห้องแรกก่อนนะครับ เป็นห้องฝั่งหน้าบ้านนะครับ ห้องนี้พิเศษตรงจะมีระเบียงด้วยนะครับ ทุกห้องจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ มีการแบ่งฝั่ง อาบน้ำและ ฝั่งชักโครกนะครับแบ่งเป็นฝั่งๆเลยนะครับ แต่งสไตล์หินอ่อนหมดเลยนะครับที่นี่สีขาว เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะครับ ห้องนอนที่สองของชั้นสองนะครับ อ๋อก็จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าห้องแรกนะฮะ ก็จะมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะครับ อืมห้องน้ำใหญ่มากเลยครับ หรูมากเลยนะครับ อ่า อืม อ่าง rain shower เขานี่อยู่สูงติดเพดานเลยนะครับ หายเหนื่อยแน่นอนนะครับ เป็นชักโครกแบบ auto เหมือนกัน อ่าเปิดเองด้วยนะครับ หรูหราทันสมัย ระบบแอร์ที่นี่นะครับเป็นระบบแอร์ซ่อนนะครับ เหมือนโรงแรมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อนะครับ ทางขึ้นลิฟต์ชั้นสองจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับตรงกลาง ขึ้นไปดูชั้นสามกันครับ อ๋อ มีการตัดอารมณ์นะครับ มีเปลี่ยนพื้นจากสีขาวเป็นสีดำนะครับ หินอ่อน ขึ้นมาจะถึงห้องนอนแรกเลยนะครับ ห้องนอนแรกชั้นสามนะครับ มีระเบียงนะครับ ตู้สวยดีครับ ตู้วางทีวี ไปดูห้องน้ำนะครับ คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะครับ คือแบ่งโซนเปียกนะครับ แล้วก็โซนแห้งไว้ นะครับ ด้านซ้ายมือ ต่อไปไปดูห้องต่อไปกันนะครับ เป็นห้อง master นะครับ อยู่ข้างลิฟต์เลยนะครับ นี่เป็นห้อง master นะครับ โอ้โห เป็นห้องกว้างๆห้องหนึ่งเลย พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ หรูหรามากครับ เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ห้องนี้ เป็นสเต็ปขึ้นมาที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นสีน้ำตาลอ่อนสวยมากเลย มีสวนส่วนตัว มีอ่างจากุชี่นะครับ มีอ่างล้างหน้านะครับสองฝั่งก็คือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้แยกกันเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนอาบน้ำนะครับ หรูหรามากเลยครับห้องน้ำ หรูหรากว่าโรงแรมอีก มีอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้อง walk-in closet มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่ง เป็นห้องใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะครับ อ่าขอลองใช้ลิฟต์หน่อย ลิฟต์ยี่ห้อ ซี เบส นะครับ มาแล้ว กดชั้นดาดฟ้าครับ อ่าผลักออก อืม เป็นไงครับ ตอนนี้บ้านสไตล์ luxury นะครับต้องมีการทำสวนไว้ที่ดาดฟ้านะครับ สำหรับจัดปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ดูไฟกลางคืนนะครับ สวยมากเลยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.